สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ HassyPB เป็น Polaroid back สำหรับกล้อง Hasselblad ที่ออกแบบแล้วก็พัฒนาโดยคนไทยแถมไปดังในหมู่คนใช้ Hasselblad ในระดับโลกเลยทีเดียว อธิบายเรื่องของตัวกล้อง Hasselblad กันก่อนครับสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยกับกล้องในสไตล์แบบนี้ตัว Hasselblad เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกล้องแบรนด์สวีเดนที่มีประวัติอันยาวนานมากๆ ตัวกล้องของเขาเองเนี่ยจะเป็นกล้องในลักษณะของโมดูล ก็คือเราสามารถที่จะถอดประกอบได้ตามการใช้งาน จะเป็น body เป็นตัวเลนส์เป็นตัวช่องมองภาพหรือว่าตัว Viewfinder อันนี้เนี่ยเลือกใช้งานได้เลย อย่างตัวที่พี่ใหญ่ใช้อยู่ก็จะเป็นตัว Hasselblad 500C จุดเด่นอย่างหนึ่งของกล้องในแบบโมดูล ก็คือว่าเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนตัวกล่องใส่ฟิล์ม หรือที่เราเรียกว่า magazine ออกมาได้ตลอดเวลา คือหมายความว่าเวลาที่เราถ่ายอย่างเช่น ใส่ magazine ที่เป็นฟิล์มสีอยู่ อยากจะเปลี่ยนเป็นฟิล์มขาวดำแล้วก็ถอด magazine ที่ใส่ฟิล์มสี แล้วก็เอา magazine ที่ใส่ฟิล์มขาวดำใส่รวมถึงว่าเขามี magazine ที่เป็นฟิล์มโพลารอยด์ด้วย แต่ว่าปัญหาอันหนึ่งของ Hasselblad ที่เป็นแม็กโพลารอยด์เนี่ยนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยเราหาแม็กแบบนี้ค่อนข้างยาก รวมถึงว่าที่เป็นปัญหาใหญ่ ๆ เลยคือ เราหาฟิล์มไม่ได้นะฮะ ตัวฟิล์มที่ใช้กับ back โพลารอยด์เนี่ยปัจจุบันไม่มีผลิตออกมาแล้ว ก็เลยเป็นที่มาของตัว HassyPB ที่พัฒนาโดยอาจารย์ยงยุทธผู้เชี่ยวชาญกล้อง Hasselblad เบอร์ต้นๆของเมืองไทย ตัว HassyPB เองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาคืออุปกรณ์ที่ดัดแปลงมาจากตัวกล้อง Fujifilm Instax SQ1 ซึ่งใช้ฟิล์ม Instax Square นะฮะ ตัวฟิล์มของเขาเองเนี่ยก็จะมีขนาด 6x6 อยู่แล้ว พูดง่ายๆก็คือตัวฟิล์มเนี่ยแผ่นเท่ากับฟิล์ม Medium Format เวลาที่เอามาใช้งานกับกล้อง Hasselblad เราก็เลยได้ฟิล์มที่มีขนาดเท่ากับฟิล์ม 120 หรือว่าฟิล์ม Medium Format เหมือนเดิมนะฮะ ตัวกล้องที่สามารถเอามาใช้งานได้กับ HassyPB เนี่ยก็คือตัวกล้อง Hasselblad V Series ในตระกูลของ 500 200 แล้วก็ตระกูล 2000 แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัว HassyPB เนี่ยเขาจะใช้กับกล้องรุ่นที่มีมอเตอร์อย่างพวก 500 EL ไม่ได้ ในส่วนของตัวเลนส์ครับที่เอามาใช้ได้ก็จะเป็นเลนส์ในตระกูล C CF F แล้วก็ FE ทำงานได้เต็มระบบโฟกัสได้ตามปกติครับ เราสามารถจะโฟกัสตั้งแต่ช่วงใกล้สุดไปจนถึง Infinity ได้ ตัว HassyPB เองเนี่ยเขาจะมีแผ่น Dark Slide เป็นแผ่นโลหะอยู่ด้านหลัง ซึ่งอันนี้เนี่ยการทำงานเหมือนกับตัว magazine ฟิล์มตามปกติเลย เวลาที่เราดึงแผ่น Dark Slide ออกมาเนี่ยข้างหลังเขามีช่องสำหรับการเก็บแผ่น Dark Slide ด้วยก็เก็บเอาไว้แบบนี้ทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพก็จะสะดวกมากขึ้นครับ สำหรับการใช้งานของตัว HassyPB เนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานก็เอาเจ้า HassyPB ตัวนี้มาเกาะกับตัวกล้อง Hasselblad ของเราได้เลย ใส่เข้าไปเหมือนกับเวลาที่เราใส่แมกกาซีนฟิล์มตามปกติเลยครับ พอเราถ่ายภาพเสร็จเนี่ยเราก็กดปุ่ม feed ฟิล์ม1ครั้ง เราก็จะได้ภาพออกมานะครับ เรื่องของระบบตัวล็อกเองเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ออกแบบมาได้ดีเลยครับ ใช้งานครั้งแรกเองเนี่ยแอบมีงงๆนิดนึง เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราก็จะพยายามเอาตัวกล้องด้านบนที่ feed ฟิล์มเนี่ยมาอยู่ข้างบนของเขา แต่ว่าในความเป็นจริงเวลาที่เราติดตั้งกับตัวกล้อง Hasselblad ของเรา HassyPB เนี่ยเขาจะติดกับด้านก็คือว่าด้านที่ feed ฟิล์มเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นปุ่มล็อกสำหรับการล็อกกับตัวกล้อง ซึ่งอันนี้ก็เป็นตำแหน่งเดียวกับแมกกาซีนฟิล์มทั่ว ๆ ไป ตอนที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราก็สามารถที่จะหมุนโฟกัสแล้วก็ปรับหาโฟกัสได้ตามปกติเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะกดถ่ายเนี่ยนะครับ เราจะต้องชดเชยโฟกัสนิดหนึ่ง ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเนื่องจากว่าตัวระนาบฟิล์มของ HassyPB เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในระนาบฟิล์ม 100% ที่กล้อง Hasselblad ออกแบบมา คือมีการขยับออกมานิดหนึ่ง เราก็เลยต้องชดเชยโฟกัส ซึ่งการชดเชยโฟกัสเนี่ยเขามีใบแนบมาอยู่กับ HassyPB จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าจำไม่ยาก เราก็ดูครับว่าเลนส์ที่เราใช้เป็นเลนส์อะไร หมุนชดเชยเท่าไหร่ แค่นั้นเอง อย่างตัวเลนส์ที่พี่ใหญ่ใช้อยู่ตอนนี้เป็น Planar 80 มิลลิเมตรซึ่งในใบแนบเองเนี่ยก็บอกว่าถ้าเราเปิดที่ f 2.8 ระยะโฟกัสตั้งแต่ 0.9 ถึง 1.3 เมตร หมุนโฟกัสได้ระยะเท่าไหร่เราก็หมุนเพิ่มไปเป็นคูณ 2 ก็คือหมุนเพิ่มไปเท่าตัว อย่างเช่นบอกว่าเราโฟกัสที่ระยะ 1 เมตร เวลาที่เราจะถ่ายภาพเราก็หมุนโฟกัสเติมไปอีก 1 เมตร คือเป็น 2 เมตร แล้วก็กดถ่ายเราก็จะได้ภาพที่เข้าตำแหน่งโฟกัสที่เราต้องการพอดี แต่ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่างงๆ ในใบแนบของเขาก็บอกว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับ ถ้าเราหมุนตัวค่า f หรือว่าปรับค่า f ไปเป็น f16 หรือ f22 เราสามารถที่จะหมุนโฟกัสของตัวเลนส์ไปที่ Infinity แล้วก็กดถ่ายภาพได้เลย ซึ่งพี่ใหญ่ก็ใช้งานแบบนี้มาเป็นหลักเลย คือเปิดไปที่ f16 นะครับ หมุนเลนส์ไปที่ Infinity แล้วก็กดถ่ายอย่างเดียว เราไม่เสียเวลาในการโฟกัสด้วย จะถ่ายภาพเราก็แค่ยกกล้องขึ้นมาเล็งแล้วก็กดถ่ายได้เลย กลายเป็นว่าเราสามารถใช้งานกล้อง Hasselblad ของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็สนุกกว่าเดิมครับ สำหรับภาพที่ได้จากตัว HassyPB เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นฟิล์ม Instax Square ซึ่งมีขนาดเท่ากับฟิล์ม Medium Format อยู่แล้ว หรือว่าฟิล์ม 120 จะมีแค่ขอบดำบางๆ ตรงขอบภาพนิดหนึ่งอันนี้เข้าใจได้สำหรับการใส่ฟิล์มเนี่ยเราก็ทำงานได้ตามปกติเลยครับ คือเปิดฝาหลังของตัว HassyPB แล้วก็ใส่ฟิล์มเข้าไป ซึ่งตัวฟิล์มก็จะเป็น mark สีเหลืองนะฮะเราก็เอาสีเหลืองชนกับสีเหลืองแล้วก็ ปิด จากนั้นเรากดปุ่ม feed ออกมาทีนึงนะครับ เขาก็จะ feed ตัว dark slide ออกมา แค่นี้ก็พร้อมที่จะถ่ายภาพหรือว่าพร้อมที่จะทำงานแล้วอ๋อนิดนึงครับ ตัวฟิล์ม Instax ของเขาเนี่ยจะมี ISO อยู่ที่ 800 เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะถ่ายภาพเราก็วัดแสงที่ f16 ISO 800 แล้วก็หา Speed Shutter ตั้งโฟกัสเป็น Infinity แล้วก็ถ่ายภาพได้เลย ซึ่งต้องบอกว่าในกระบวนการทำงานจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆ ข้อดีของการใช้ฟิล์ม Instax ก็คือว่าตัวฟิล์มเนี่ยหาซื้อได้ง่ายครับ ตัวฟิล์มมีราคาไม่แพง ตกรูปหนึ่งก็อยู่ประมาณ 30 บาทบวกลบอันนี้ตามแต่โปรโมชั่นตอนที่เราไปซื้อฟิล์ม สีสันของฟิล์ม Instax เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว รวมถึงว่าตัวภาพเองก็ยังมีอารมณ์ของกล้องอนาล็อกอยู่ แถมเป็นภาพเดียวในโลกด้วย เพราะว่าเราถ่ายซ้ำโอกาสที่เหมือนเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ ยิ่งเอามาถ่ายกับตัวกล้อง Hasselblad ที่เราใส่เลนส์ดีๆได้เนี่ยนะครับ ภาพออกมาต้องบอกว่าสวยมากๆ ตัวฟิล์มเองเนี่ยหนึ่งกล่องจะมีอยู่ 10 ภาพ เราก็สามารถที่จะถ่ายแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆได้โดยที่ไม่ต้องคิดเยอะไม่เหมือนกับการใช้แม็กโพลารอยด์ที่ตัวฟิล์มก็ค่อนข้างที่หายากแถมฟิล์มราคาแพง รวมถึงว่าฟิล์มที่เราหาซื้อได้ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นฟิล์มที่หมดอายุหมดแล้ว คุณภาพของภาพก็อาจจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่แถมจะถ่ายทีก็คิดแล้วคิดอีก กับค่าตัวของ HassyPB เนี่ยอยู่ที่ 8,950 บาทสำหรับใครที่มีกล้อง Hasselblad อยู่แล้ว ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆ ช่วยให้คุณสามารถที่จะเอากล้อง Hasselblad ของคุณเนี่ยกลับมาสนุกได้อีกครั้ง หมดปัญหาเรื่องการหาฟิล์มใช้ไม่ได้ หรือว่าถ่ายแล้วต้องรอเอาฟิล์มไปล้าง การใช้งานก็ทำได้ง่าย ๆ ไม่ต่างจากการใช้งานแมกกาซีนฟิล์มปกติสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ HassyPB Project ครับ ด้านล่างนี้ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ